มาทุกคน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะ เผ็ดๆแซ่บๆกันเลย ทำแบบว่ามั่วๆโยนนู่นทุบนู่นทุบนู่นทุบนี่โยนตุ๊บโยนตุ๊บลงใส่หม้อ ใส่ปลากระป๋อง ต้มน้ำปลาร้า พริกแห้งใส่ลงไป ตะไคร้ใส่ลงไปใบมะกรูดใส่ลงไปต้นหอมเอ่อหัวหอมใส่ลงไป ปลากระป๋องใส่ไปกระป๋องหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้ตำอะไรทั้งนั้นนะทุกคนโยนใส่หม้อโยนใส่หม้อ เดือดแล้วก็ ราดเลย อืม ฉบับเร่งด่วน พริกลูกโดด พริกแห้ง อืม ปลากระป๋อง อืม น้ำปลาร้าต้มเสร็จใหม่ๆร้อนๆราดเลย อืม <laughs>